นี้ออกจากร้านข้าวที่กระบี่ครับ เดี๋ยวจะเดินทางไป ยังอ่าวลึกครับจะไปหานแบบหานย้อนยุคเลยหานประจำปีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับว่าอลังการขนาดไหน เพราะว่าผมจะเห็นทางเพจของเมืองกระบี่เขา โอ้โหคนเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นแสนคนเลยครับ เคยไปครั้งหนึ่งสมัยก่อนที่เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับโอ้โหก็จัดแบบดีมากเลยครับท่านผู้ชมโอเค มาคอยชมและคอยติดตามนะครับ ไป จากกระบี่ไปอ่าวลึกก็ประมาณก็50-60 กิโลครับท่านผู้ชม50-60 กิโล ผ่านภูเขา แต่วันนี้ก็ฝนพรำๆหน่อยนะครับ ตรงกับวัน พุธ ที่3ที่4วันที่3ที่4วันนี้ ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงนี่ครับท่านผู้ชมถึงอ่าวลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็มาเจอห้านนะครับ รักอ่าวลึก 2567 นะครับท่านผู้ชมนี่ประตูทางเข้าทำเป็นซุ้มสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ทำเป็นซุ้มเป็นซุ้มสวยงามมาก นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าก็จะมี อะไรกันบ้างด้านในนะครับ ไปดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มโอ้โห อลังการเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะมี นี่ครับจัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มหลังคามุงจากนะครับ ท่านผู้ชมวัฒนธรรมของ คนอ่าวลึกเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ตอนนี้เวลาก็เที่ยงนะครับท่านผู้ชม นะครับด้านในก็จุด สนามมีสนามหญ้านะครับท่านผู้ชมนี่ จุดเวทีจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม โอ้ งานก็ใหญ่โตมากเลยนะครับ นี่โอ้โหทำเป็นงานนำเลยนะครับ เนี่ย นี่มีรถ สามล้อด้วยนะครับ นี่สามล้อนี่คล้ายๆรถสุราษฎร์เลย นะครับ นี่มีสามล้ออ่าวลึกนะครับ ก็จัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศด้านใน โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปดู ก็ช่วงนี้ตอนนี้เวลานี้นะครับ ก็ยังไม่ แม่ค้าก็กำลังไม่ลงของกันทีนะครับท่านผู้ชม บางคนก็ยังปิดอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านหน้าด้านในนะครับแม่ค้าก็เนี่ย ทยอยลงของกันแล้วนะครับนี่ทยอยลงของกันแล้ว โอ้โหจุดนี้ก็ ขนำทำสวยงามเลยนะครับนะโอ้มีไม้เก่าๆครับ ไม้เก่าๆดูครับสวย โอ้โหน่ามาเที่ยวมากเลยครับงานก็มีตั้งมีกี่วันบ้าง งานมีกี่วันครับ
ถึงวันที่7 3ถึง7ครับ
อ๋อ3 ถึง 7นะครับท่านผู้ชม มี3 ถึง 3 ถึง 7งาน5วันนะครับท่านผู้ชม5วันก็วันนี้ วันที่2แล้วนะครับ วันที่2แล้วมากันได้นะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ มาเที่ยวได้นะครับ รักอ่าวลึกนะครับท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวไปดู บรรยากาศ เนี่ยครับ เป็นซุ้มแม่ค้าก็ยังปิดอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากงานนี้นะครับคนเยอะมาก แต่ก่อนผมเคยมาครั้งหนึ่ง หลายปีครับหลายปีแล้วประมาณเกือบ10 ปีแล้ว แต่ก่อนมาก็ โอ้โหคนเยอะนี่ครับคนจะเดินตึมเลยครับตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงของอยู่นี่จะเป็นซุ้มโอ้โหนี่ครับ หลังคามุงจากเลยครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออ่าวลึกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับจุดด้านในก็ อันนี้เป็นอะไรอย่างนั้นนี่ครับโรงเตี๊ยมก็มีครับท่านผู้ชมโรงเตี๊ยม นี่ครับ โรงเตี๊ยม โอ้ก็จะมีโรงเตี๊ยมด้วยเขา เป็นอะไรครับโรงเตี๊ยมด้านในนี่ โอ้ก็ยังปิดกันอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเดินชม ถาดเท่าไหร่เนี่ย หม้อแกงหม้อแกง ครับเดี๋ยวอุดหนุนหม้อแกง ถาดก่อนถาดกี่บาทครับ
25 บาทค่ะ
กี่บาทเอาถาดนึงนะนะครับหม้อแกงครับ